สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับอาร์ตจากช่อง ArtBake คลิปนี้จะชวนทุกคนกลับมาทำขนมปังฮอกไกโดมิลค์บันนะครับ ซึ่งมีเพื่อนๆถามมามากเลยสำหรับการทำฮอกไกโดมิลค์บันแบบใช้ถังจงนะครับ สูตรนี้เราไปทำกัน แต่ก่อนจะไปทำฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ่าโอเค ขั้นแรกเรามาเตรียมตัวคัสตาร์ดก่อนนะครับ อ่าโอเค นม ไข่ไก่ น้ำตาลทราย นี่ก็จะมีนมผงแล้วก็แป้งข้าวโพดนะครับ กลิ่นวานิลา นะโอเคครับอ่าขั้นแรกนะครับผมจะเอานมเนี่ยไปตั้งไฟ ตั้งแค่พออุ่นนะครับ ไม่ไม่ถึงกับเดือด ตั้งไฟนะครับ อุ่นนม นะ ระหว่างที่เราอุ่นนมเนี่ยเราก็มาเตรียมตัว คัสตาร์ดนะครับ หรือว่าเตรียมไข่กับน้ำตาลก่อน อ่าก็ตีไข่นะครับ ตีไข่ให้แตกให้กระจายตัวเล็กน้อย จากนั้นผมก็จะใส่น้ำตาลลงไป นะใส่น้ำตาลลงไปหมดเลย สูตรนี้ผมจะทำให้ออกหวานกว่าสูตรเดิมที่เคยทำนะครับ อ่าผมก็ตีไข่กับน้ำตาลให้เข้ากัน คนส่วนผสมนะครับให้เข้ากัน พอเห็นว่าไข่กับน้ำตาลเริ่มเข้ากันนะครับ เราก็จะใส่ส่วนของแป้งข้าวโพดแล้วก็นมผงลงไปเลย จากนั้นนะครับก็ตีส่วนผสมให้เข้ากัน ช่วงแรกค่อยๆตีนะครับ เดี๋ยวแป้งเขาจะฟุ้งเนาะ ตีนะครับ คนส่วนผสมไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนผสมก็จะหนืดขึ้นได้ประมาณนี้ ทีนี้นะครับผมก็จะเติมกลิ่นวานิลาลงไปตอนนี้เลย นะครับ กลิ่นวานิลาแล้วแต่นะครับ แต่ผมใช้เป็นตัวนี้นะครับ เป็นกลิ่นวานิลา เป็นวานิลายูโรป้า นะครับ กลิ่นหอม โอเค คนให้วานิลานะครับ กับตัวครีมไข่ที่เราทำไว้เข้ากัน ทีนี้ก็รอนะครับ รอระหว่างนี้รอนมอุ่นก่อน อ่าตอนนี้นมเริ่มอุ่นนะครับ จะสังเกตเห็นว่าจะมีฟองอากาศเล็กๆนะครับ ตามขอบขอบหม้อ นะ ผมก็จะปิดไฟเลย จากนั้นจะค่อยๆเทนะครับ เทส่วนผสมของนมอุ่นลงในส่วนผสมของไข่ไก่ นะ ค่อยๆเทนะครับ ถ้าเราถ้านมเราร้อนมากเนี่ยเวลาเทลงไปในไข่ไก่นะครับ ไข่ไก่เขาจะสุก พอสุกเขาก็จะเป็นลิ่มๆนะครับ หรือว่าเป็นเม็ดๆเนาะ เวลาเทนมนะครับ ก็เทแล้วก็รีบๆคนนะครับ ให้เข้ากัน หกนิดหน่อยนะครับ ตามสไตล์ของผมเอง โอเค คนส่วนผสมนะครับ ให้เข้ากัน แล้วก็กรองเทกลับใส่ลงในหม้ออีกครั้งหนึ่ง โอเคนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะตั้งไฟนะครับเอาส่วนผสมขึ้นตั้งไฟอีกครั้งหนึ่ง โอเคใช้ไฟกลางนะครับค่อนไปทางอ่อนนะครับอย่าใช้ไฟแรงมากเพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงมากเนี่ยตรงก้นนะครับเขาจะไหม้ เราก็จะคนส่วนผสมนะครับให้หนืดแล้วก็ข้นถ้าเราใช้แป้งข้าวโพดนะครับพยายามคนให้เขาเดือดนะเดือดแบบปุดๆนะครับ อ่าอันนี้ของผมได้แล้วจากนั้นก็ยกลงปิดไฟนะครับ ทีนี้ผมก็จะเทใส่ถาดที่ผม ปูด้วยพลาสติกแรปไว้นะครับ เทส่วนผสมตอนนี้อาจจะเห็นว่าเขาแบบเหลวมากนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเวลาที่เราที่เขาเย็นตัวนะครับเขาก็จะแข็งแล้วก็เซ็ตตัวมากกว่านี้ โอเค ควันขึ้นเลยนะครับร้อนมากนะจากนั้นผมจะเอาแรปนะครับ แรปตัวนี้เป็นฟู้ดเกรดนะครับเขาก็จะทนความร้อนได้สูงนะผมก็จะแปะไปบนหน้าของตัวคัสตาร์ดเลย แบบนี้นะครับ ผมจะพักไว้ให้เย็นก่อนแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ อ่ะทีนี้นะครับเรามาเตรียมตัวแป้งโดหลักของเรานะครับก็จะมีแป้งขนมปังแป้งเค้กนมผงน้ำตาลทราย นะครับใส่รวมกันไว้แล้ว จากนั้นนะครับผมก็จะคนส่วนผสมของ แป้งน้ำตาลนะครับนมผงให้เข้ากัน วางพักเอาไว้ ถังจงนะครับสัดส่วนวันนี้แป้งหกสิบกรัมแล้วก็น้ำสามร้อยกรัมที่เหลือก็จะมีนมจืดน้ำแล้วก็ไข่ไก่ ใส่รวมกันไว้ เนยจืด เกลือแล้วก็ยีสต์ โอเคครับไปดูต่อที่เครื่องเลย เปิดเครื่องให้ส่วนผสมนะครับของแห้งกระจายตัวเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราใช้ตะกร้อคนไปแล้ว จากนั้นผมก็จะตามด้วยของเหลวลงไปเลยนะครับก็จะมี น้ำแล้วก็แป้งหัวเชื้อทั้งหมด นะครับ จากนั้นก็เปิดเครื่องนวดต่อให้ส่วนผสมนะครับจับตัวกันหรือว่าเข้ากันเนาะจนไม่เหลือเศษแป้งหรือว่าผงแป้ง อันเนี้ยเมื่อกี้ผมเติมยีสต์ลงไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะทีนี้พอนวดไปสักพักเนี่ยสังเกตเห็นว่าส่วนผสมเนี่ยค่อนข้างจะแห้ง ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับผมก็จะเติมของเหลวลงไป นะผมก็จะเติมของเหลวลงไปทีละนิดจากนั้นก็จะนวดต่อนะครับให้ส่วนผสมของเหลวเนี่ยซับเข้าสู่ตัวแป้งจนหมดก่อน อ่าตอนนี้ก็โอเคแล้วจากนั้นผมก็จะใส่เกลือลงไปแล้วก็นวดต่อประมาณ สามถึงห้า นาทีครับ อ่าส่วนผสมนะครับเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนดีนะครับเดี๋ยวเราจะลองเช็คโครงสร้างดู เอามือชุบน้ำ นะครับแล้วก็ดึงโดขึ้นมา อ่าแล้วก็ขึงฟิล์ม อ่าได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใส่เนยลงไปขั้นตอนนี้เลย นะ เนยจืดนิ่มนะครับ ใส่เนยลงไป จากนั้นนะครับก็นวดต่อ เราก็จะนวดต่อจนเขาได้ฟิล์มเลยนะครับ นวดไปสักพักนั้นจะสังเกตเห็นนะครับว่าโดเนี่ยเริ่มเนียนขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองเช็คโครงสร้างดูก่อน เอามือชุบน้ำนะครับแล้วก็ จับโดขึ้นมา อ่าค่อยๆขึงฟิล์มออก อ่าได้แบบนี้ผมโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูต่อที่โต๊ะกัน โอเค ผมจะตักแป้งโดนะครับใส่ในกล่องหรือว่าภาชนะเอาไว้ นะ กล่องหรือภาชนะที่เราใส่นะครับก็ทาน้ำมันหรือว่าไขมันบางๆเอาไว้ด้วยกันติด โอเคได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวเช็คฟิล์มให้ดูอีกรอบนึง นะครับ ฉีกออกมานะครับแล้วก็ค่อยๆขึงฟิล์มออก นะฟิล์มก็จะลักษณะประมาณนี้ โอเค ทีนี้ผมก็จะรวบนะครับแล้วก็จะพับโดให้เขามีผิวเรียบตึง ค่อยๆรวบนะครับ โอเค กดนิดหน่อยนะครับ จากนั้นเราก็จะปิดฝาแล้วก็ผมจะพักโดไว้ประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ นาทีเนาะและหลังจากนั้นจะมาตัดแบ่ง โอเคครับ โอเคครบเวลานะครับ ตอนนี้โดก็โอเคแล้ว นะครับ ผมจะโรยแป้งกันติดนะแล้วเดี๋ยวเราจะเทแป้งโดลงบนโต๊ะกัน แป้งที่เอามาโรยนะครับก็คือแป้งขนมปังนะครับ เทแป้งโด ลงบนโต๊ะ จากนั้นก็จะแผ่นะครับแผ่แป้งโดออก ให้มีความหนานะครับใกล้เคียงกัน กดกดกดนะครับแผ่แป้งโดออก ผมจะแบ่งโดนะครับเป็นก้อนละห้าสิบกรัมถ้าใคร อยากได้ก้อนเล็กนะครับก็แบ่งสักประมาณสี่สิบกรัมก็ได้ครับ ตัดแบ่ง วางเรียงพักไว้นะครับตัดจนครบก็ P shape นะครับ P shape เป็นก้อนกลม P shape เป็นก้อนกลม เก็บป้าย แบบนี้นะครับ ผมก็จะวางเรียงพักเอาไว้ นะเราก็จะทำนะครับ P shape จนหมด นะฮะ ค่อยๆดันดันเข้ามานะครับ โอเค ได้แบบนี้นะครับ วางเรียงพักไว้ ผมจะคุมหน้าแล้วก็จะพักโดไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ และหลังจากนั้นเราจะมาขึ้นรูปจริงกัน โอเคครับ อันนี้ครบเวลาแล้ว เดี๋ยวเรามาขึ้นรูปจริงกัน นะครับ โรยแป้งกันติด อันนี้ใช้ไม้นะครับ ใช้ไม้คลึงไล่อากาศออก ค่อยๆนะครับ เวลาคลึงก็ค่อยๆคลึงไปนะครับ อย่าพยายามถูหรือว่าเข็นเขานะครับ เพราะว่าไม่งั้นโดที่เราขึ้นรูปเนี่ยจะฉีก ผมจะขึ้นรูปเป็นทรงลักบี้นะครับ ม้วนเข้ามา แล้วก็เก็บนะครับ พยายามเก็บปลาย เก็บตะเข็บเนี่ยให้สนิท เพราะว่าถ้าเราเก็บไม่สนิทเนี่ยเวลาที่เราอบนะครับ ตัวปลายเนี่ยเขาก็จะฉีกหรือว่า เพเยอขึ้นมานั่นเอง วางเรียงพักไว้ครับ โอเค เดี๋ยวอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ผมจะขึ้นแบบว่าไม่ใช้ไม้รีดนะครับ โรยแป้งกันติด ตบไล่อากาศออก แล้วก็พลิกกลับด้าน จากนั้นก็รวบ รวบ พยายามรวบเข้ามาให้แบบตรงกลางเขาป่องๆนะครับ เวลาที่เราบีบไส้เนี่ย เขาจะได้จุไส้ได้เยอะ คลึงเล็กน้อย อ่า ได้แบบนี้ จากนั้นก็วางเรียงพักเอาไว้ครับ โอเค ทำจนครบนะครับ ผมจะคุมหน้า แล้วก็จะพักโดไว้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาที แล้วก็ผ่านไปสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ผมจะวอร์มเตานะครับ ไฟประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาครับ เดี๋ยวครบเวลาแล้วเรามาดูกัน โอเค อันนี้ครบเวลาพักแล้วนะครับ อ่า โดขึ้นโอเคเลย ทาหน้าด้วย egg wash นะครับ ผมสัดส่วนที่ผมใช้ก็จะเป็นไข่หนึ่งฟองกับนมจืดประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ นะครับ ทาบางๆ อ่า โอเค จากนั้นเอาขนมปังนะครับ เข้าอบ ผมจะอบประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ อ่า แล้วก็คอยสังเกตสีเขาด้วยนะครับ ว่าสุกหรือยังเนาะ เดี๋ยวอบเสร็จแล้วเรามาดูกันครับ อืม กลิ่นหอมเลยครับ โอเค สีสวยนะครับ ก็ครบเวลาเอาขนมปังออกจากเตา แล้วก็ตักขึ้นพักบนตะแกรงนะครับ พักให้เย็นสนิทก่อน แล้วหลังจากนั้นเราจะมาทำการบีบไส้แล้วก็แต่งหน้าเขา โอเคครับ ระหว่างที่รอนะครับ ระหว่างที่รอตัวขนมปังเย็น เราก็มาเตรียมครีมฮอกไกโดของเรานะครับ ผมก็จะใส่วิปปิ้งครีมลงไป จากนั้นก็จะตีให้วิปปิ้งครีมเนี่ยตั้งยอด นะครับ หรือว่าฟูขึ้น นะ ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลานิดนึง พยายามแช่วิปปิ้งครีมให้เย็นจัดๆเลยนะครับ จะได้ตีง่ายขึ้น โอเค ได้ประมาณแบบเนี้ย แบบนี้ผมก็โอเคละ ทีนี้เราก็ไปเอาตัวคัสตาร์ดที่เราทำไว้นะครับ ออกจากตู้เย็น แล้วก็เทลงใน โถหรือว่าเทลงในภาชนะ แล้วผมจะตีให้ตัวคัสตาร์ดเนี่ยอ่อนตัวลง ตีให้คัสตาร์ดอ่อนตัวลง จากนั้นเราก็จะทำการเอาทั้งสองอย่างนะครับ มาผสมกัน ตักครีมนะครับ วิปปิ้งครีมใส่ลงไปในตัวคัสตาร์ด แล้วก็ตะล่อมให้เข้ากัน ตักให้หมดนะครับ อย่าให้เหลือ ตะล่อมให้เข้ากัน พอทำเสร็จนะครับ ก็ตักตัวครีมนะครับ ครีมคัสตาร์ด หรือว่าครีมฮอกไกโดของเราเนี่ย ใส่ถุงบีบเตรียมไว้ก่อน ตักใส่ถุงบีบเตรียมไว้ ได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปพักไว้ในตู้เย็นนะครับ รอขนมปังเราพร้อมก่อน โอเคครับ ขนมปังเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะรูกัน อันนี้ผมใช้ตะเกียบนะ ก็แทงเข้าไปเลยครับ แล้วก็พยายามคว้านนะครับ คว้านตรงกลางเนาะ ให้เขามีพื้นที่เวลาที่เราบีบครีมเข้าไปนะครับ เขาก็จะได้จุไส้ได้เยอะ นะ ขวาน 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 โอเค จากนั้นนะครับก็เอาครีมออกมาจากตู้เย็น แล้วก็ใส่นะครับ ถุงเนี้ยผมจะใส่หัวบีบไว้อย่างเดียวนะครับ อ่า แล้วก็เอาอีกถุงนึงนะครับ มาสวมเข้าไป จากนั้นนะครับ เราก็บีบครีมเข้าไปเลยครับ อ่า บีบเข้าไปนะ บีบเข้าไปเยอะๆนะครับ อ่า โอเค เรียงพักเอาไว้นะครับ ทำจนครบนะครับ ก็โรยไอซิ่งแต่งหน้า เดี๋ยวผมโรยไอซิ่งเสร็จแล้วเรามาชิมรสชาติกันครับ ตอนนี้นะครับตัวขนมปังฮอกไกโดนะครับมิลค์บันนะครับของผมนะก็เสร็จแล้วนะครับก็บีบครีมเรียบร้อยโรยไอซิ่งเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาชิมรสชาตินะครับตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นตัวเป็นอันสุดท้ายที่ผมบีบไส้นะไส้อาจจะน้อยนิดนึง นะครับชิ้นใหญ่มากนะครับ ดูครับ โอเค นี่แหละครับไส้นะ อืม นี่ขนาดน้อยนะเนี่ย เดี๋ยวลองชิมรสชาตินะครับจากที่ฉีกเนี่ยกลิ่นแบบหอมขึ้นมาเลย นะครับแล้วก็วันนี้ผมตีครีมนะครับตีวิปครีมค่อนข้างเหลว นะถ้าเวลาเพื่อนๆตีวิปครีมนะครับก็ตีให้เขาตั้งยอดแข็งกว่านี้นิดนึงนะครับ อืม โห หลังจากที่ชิมรสชาติไปนะครับต้องบอกว่าสูตรเนี่ยผมปรับใหม่นะครับแป้งจะนุ่มมากนะครับแล้วก็ผสมแป้งหัวเชื้อถังจงเข้าไปอีกคือแบบ ตัวแป้งนุ่มแล้วก็หอมนะครับตัวไส้สูตรนี้นะครับผมเพิ่มความหวานขึ้นมาอีกนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าขนมแบบเนี้ยนะครับหรือว่าตัวมิลค์บันอย่างเงี้ยไส้ควรจะหวานนิดนึง ครับซึ่ง กินออกมาแล้วคือแบบว่าดีมากอร่อยมากนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็ลองเอาไปทำดูนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดส่วนวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ อืม